ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นกบไฟฟ้า สาม นิ้วของ MAKITA นะครับผมรุ่น เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เค เอ็กซ์ หนึ่ง บี นะครับ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมได้มานะ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมา unboxing ดูพร้อมๆกันว่าข้างในอ่ะเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับผม ครับ อันนี้ก็แกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูพร้อมกันนะครับผมนะครับ นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นะครับ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เค เอ็กซ์ หนึ่ง บี นะครับผม แกะกันดูหน่อย ครับ อ่ะ นี่มีที่รองนะครับ ครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้เป็น เป็นหินลับมีดหนึ่งอันนะครับผม นะครับ แล้วก็มีใบนะครับผม นะครับ รหัสใบจะเป็น ดี ขีดหนึ่งหกสามสี่หก นะครับผม นะครับ มีให้สองใบนะ นะครับ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นประกบ เอาไว้ประกบกับใบนะครับ แล้วก็เอาไว้รับนะครับผม รับใบมีดนะครับผม ประกบใบ เอาไว้รับใบมีดเนาะ เนี่ยครับ ครับ มีให้หนึ่งชุดเนาะ แล้วก็นี่ตัวนี้ แล้วก็มีจิ๊กนะครับ เอาไว้ตั้งใบมีดหนึ่งชิ้นนะครับผม เวลาเราจะ เอ่อ เปลี่ยนใบมีด เราก็ต้องเอาตัวจิ๊กเนี่ยไปทาบ แล้วก็วัดให้ได้ ให้ได้ระดับของเขานะครับ มันจะมีระดับของเขาในการทาบอยู่นะครับ ให้ตรงแค่นั้นเองครับ แล้วก็พอประกบเสร็จก็ค่อยไปใส่ในเครื่องนะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นไกด์นะครับ เป็นไกด์เวลาที่เรา เอ่อ เอาไว้ช่วยประคอง เวลาที่เราใส่ไม้นะครับผมนะครับ หนึ่งอันเนาะ งานดีนะครับ งานดีเลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกดีกว่า อันนี้มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ ครับ อันนี้ก็ยกเครื่องออกมาแล้วนะครับผม นะครับ ภายในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์นะครับ จะไม่มี เอ่อ safe นะครับผม แต่จะมีล็อกนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เรากดอย่างเงี้ย แล้วเรากดปุ่มตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆอันเนี้ย เข้าไปด้วยเนี่ย ไกมันจะล็อกนะครับ วิธีการปลดล็อกก็กดลงไปครับ แล้วปุ่มนี้มันจะเด้งออกแค่นี้ครับ มันก็ปลดล็อกนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ข้างบนที่เราเห็นนะครับ โอ้ ข้างบนที่เราเห็นครับ ตัวนี้นะครับผมเอาไว้หมุนปรับความลึกของเอ่อการใส่ไม้นะครับผมนะครับ ตัวเนี้ยจะปรับได้ตั้งแต่ศูนย์นะครับถึงสามมิลนะครับผมก็เราก็ซึ่งค่อยๆเราก็ค่อยๆหมุนไปทีละนิดนะครับผมถ้าเราหมุนหมุนตามเข็มเนี่ย มันก็จะลึกไปเรื่อยนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเราหมุนทวนเข็มเนี่ยมันก็จะเอ่อตื้นขึ้นนะครับผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้าน ด้านล่างครับ ด้านล่างใบนะครับ นี่ก็คือใบมีดของเขาตัวเนี้ยจะเป็นใบมีดแบบเอ่อเขาเรียกอะไรสองคมนะครับผมเป็นแบบสองคม ก็จะมีใบมีดสองชุดนะครับ มีชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือชุดที่สองนะเนี่ยถ้าผมหมุนไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นประกบ ที่เอาไว้ล็อกใบอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ในในในชุดของใบมีดหนึ่งชุดเนี่ยจะมีสองใบนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเนื้องานที่ผมจับนะ คือ คือเนื้อ คือละเอียดมากครับ ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันโอเคเลยครับ จากที่ผมได้สัมผัสจับดูนะ แล้วก็ดูเนื้องานในการหล่อการอะไรของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะละเอียดทีเดียวนะครับผมแล้วก็สายไฟนะครับ คือจะบอกว่าสายไฟอ่ะ รุ่นนี้มันนิ่มมากเลยครับ เนี่ยครับ นิ่มมากครับ คืออย่างเงี้ยคือดีนะครับ เวลาที่เราแบบเวลาไปพาดกับตัวหรือว่าไปโดนอะไร หรือว่าเวลาที่เราขยับเนี่ย มันจะคล่องแคล่วครับ คือมันจะคล่องตัวกว่าที่เป็นสายแข็งนะครับ คือมันนิ่มมากครับ ผมไม่เคยเนี่ยไม่เคยเจอสายไฟนิ่มแบบนี้ครับ มันเหมือนเป็นซิลิโคนเลยอ่ะ เหมือนเป็นแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยาครับ เป็นเหมือนเป็นซิลิโคนอ่ะสายไฟครับ อย่างนิ่มอะครับ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ความยาวของสายไฟนี่อยู่สองเมตรนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกำลังวัตต์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะ เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราหมุนให้ดู ครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมี อ่า เนี่ยครับ ก็จะมีตัวกันฝุ่นให้หนึ่งตัวนะครับ คือเขาจะใส่มาแล้วนะนะครับ แต่ผมพยายามมองอยู่ว่าเราจะใส่เครื่องดูดฝุ่นยังไงนะครับ เพราะว่าผมมีเครื่องดูดฝุ่นที่เอาไว้ดูดพวกไม้อยู่นะครับ คิดว่าเราน่าจะต้องถอดแผ่นนี้ออกนะครับ เนี่ยไขออก แล้วก็เสียบเข้าไปในนี้นะครับ เนี่ย เสียบเข้าไปในนี้แทนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูกลมๆอยู่ข้างในครับ เราก็ต้องถอดฝาครอบออก เพราะถ้าเกิดเราเราไม่ได้ใส่เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย เราต้องใส่ฝาครอบเพื่อให้เศษไม้มันกระเด็นลงมานะครับ เนี่ย มันก็จะเป่าลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีกาดกันใบด้านข้างตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีกาดอยู่ครับ เวลาเราวิ่งชิ้นงานวิ่งมาโดนเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ เขาเรียกตัวประคองนะครับ เนี่ยครับ ตัวประคองกบนะครับผม เราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะเอาลึกเอาหนาอะไรเงี้ยนะครับผม นะครับ ก็ปรับให้มันช่วยประคองได้เวลาที่เรา เอ่อใส่ไม้นะครับผม นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือเป็น เอ่อตัวประคองไม้ด้านข้างครับ เนี่ยตัวนี้ครับ อันนี้นะครับเขาเรียกตัวประคองไม้ด้านข้างนะครับ ก็จะเอาไว้ใส่ เอ่อตรงนี้นะครับ ใส่ด้านข้างนี้ โอเค อย่างนี้นะครับ เราก็คลายน็อตฝั่งนี้ออกเนาะ คลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาตัวประคองเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็คือที่ผมจับเนี่ยคือมัน คือมันมั่นคงมากเลยครับ มันดูแข็งแรงแบบ คือใช้ใช้งานน่าจะดีมากครับนะครับ มันดูแบบแข็งแรงแล้วก็ ดูได้สูตรนะครับ คือมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แบบคล่องตัวมากครับเนี่ย นะครับ ก็เอาไว้ยัน ยันขอบไม้นะครับ เวลาที่เราใส่แล้วก็สามารถปรับได้นะครับ สมมติอย่างเงี้ย แล้วก็ยันขอบ ไม้ให้อยู่แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตามปื๊ดอย่างเงี้ยไปนะครับ เราก็ปรับได้ว่าเราจะเอาความหนา เนี่ยครับ ความลึกเท่าไหร่ ความหนาเท่าไหร่ก็ ก็เลื่อนเลื่อนปรับเอาได้ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ล็อกตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วเวลาเราวิ่งบนไม้เนี่ย ตรงนี้มันจะเกาะนิดเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ตีน ตีนตัวเนี้ยช่วยประคองนะครับ นะครับ เวลาเราวิ่งบนไม้ในกรณีที่เราทาบบนไม้แล้วมันเหลือที่นิดนึงนะครับ เราก็ใช้ตีนตัวเนี้ย ช่วยประคองไม้ให้มันมั่นคงได้นะครับ มันก็จะใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ใส่ร่องตามมุมตามอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะกลมๆสองอัน นะครับ ตรงนี้เอาไว้เปลี่ยนถ่านนะครับ หมุนออกมาเพื่อจะเปลี่ยนถ่านตรงที่มอเตอร์ได้นะครับ ครับ อันนี้คือผมใส่ตัวประคองเข้าไปแล้วนะ ด้านล่างอันนี้ครับ ผมว่ามันดีอย่างคือเวลาที่เราใส่แล้วเนี่ย เวลาที่เราวาง เวลาที่เราใช้เสร็จนะครับ เราวางไว้กับพื้นอย่างเงี้ย คือมันก็ช่วย save ในส่วนของหน้า หน้าผิวสัมผัสตรงด้านที่ นะครับ ผิวสัมผัสด้านหลังอันเนี้ย มันจะช่วยรักษาไม่ให้เป็นรอยได้ง่ายนะครับ เนี่ย ด้านหน้ากับด้านหลังตรงเนี้ยครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้เราก็วางง่ายได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถลอกมันไม่เป็นไร สันตรงนี้ถลอกมันไม่เป็นไรครับ นะครับ ก็ช่วยโปรเทคได้อีกระดับหนึ่งนะ นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าตัวเครื่องค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับ นะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น กบไฟฟ้าตัวแรกของผมนะครับผม ก็เลือกอยู่หลายรุ่นนะ นะครับ มันจะมี MAKITA อีกตัวหนึ่งที่เป็น บี หนึ่งเก้าศูนย์สอง หรือ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับ มันจะถูกกว่านี้หน่อยนะครับ ประมาณ สองพัน นะครับ อันนี้คือผมได้มาในราคา สามพันหกร้อย นะ ก็ราคาไม่แพงนะครับผม เพราะว่าซื้อตอนช่วงเทศกาลพอดี แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ได้มาราคา สามพันหกร้อย บาทครับ ยังถูกครับนะครับ คุ้มเลยนะครับ ก็เลยเพิ่มอีกหน่อยเอาเป็นรุ่นนี้ดีกว่านะครับ นะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับผมนะครับ ก็ เอ่อ ลองดูนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังจะหากบไฟฟ้าสักตัวหนึ่งผมว่าตัวนี้งานดีงานดีมากครับผมนะครับ คือที่จับมาเนื้อแบบคือ รายละเอียดทุกอย่างครับ เนี่ยทุกอย่างเลยคือมันแบบ มันดูดีไปหมด คือมันจับผิวสัมผัสอะไรมันดีมากเลยนะครับ ก็ลองดูเป็น guideline ได้นะครับ หรือว่าเอาคลิปผมไปดูเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ที่กำลังหาซื้อกันอยู่นะครับผมนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel four Story ไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวไงคลิปหน้าเนี่ยเรามาเจอกันใหม่นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ